สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพิมรี่พายช่วยครอบครัวพ่อพิการแม้จะหยุดไลฟ์สดขายของไปชั่วคราวแต่ก็ยังคงทำความดีอย่างไม่หยุดเลยล่ะครับสำหรับแม่ค้าออนไลน์สุดปังอย่างพิมรี่พายพิมรดาพรที่ก่อนหน้านี้เธอโดนกระแสดราม่าเข้ามาอย่างหนักทั้งเรื่องการส่งสินค้าเรื่องคลินิกความงามเรื่องกล่องสุ่มและอีกมากมายแต่อย่างที่บอกครับว่าพิมรี่พายนั้นเดินหน้าทำความดีไม่หยุดอย่างล่าสุดพิมรี่พายก็ได้เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวของคุณพ่อที่พิการหลังประสบอุบัติเหตุรถทับจนเดินไม่ได้แต่ชีวิตยังสู้ไม่ถอยเพราะว่ามีลูกอีกสามคนที่ต้องดูแลโดยแม่ของเด็กนั้นไปมีครอบครัวใหม่แล้วปัจจุบันคุณพ่อที่พิการจะต้องขับรถเก๋งที่มีการดัดแปลงนิดหน่อยเพื่อขับไปรับของเล่นมาให้ลูกๆนั่งแพ็คเพื่อนำไปขายที่ตลาดสร้างรายได้อีกแรงหนึ่งโดยพิมรี่พายก็ช่วยหาอุปกรณ์ทำมาหากินให้พ่อและยังซื้อรถขายหมูปิ้งให้คุณยายอีกด้วยและที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือลูกชายคนเล็กของคุณพ่อที่ชื่อว่าน้องโฟที่ตาบอดตั้งแต่เกิดอีกทั้งยังมีโรคประจำตัวอีกด้วยแต่ว่ามีความฝันอยากที่จะไปโรงเรียนมากๆซึ่งพิมรี่พายก็ช่วยสานฝันให้กับน้องโฟด้วยการพาน้องโฟไปอยู่โรงเรียนประจำที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาไถ่พัทยาซึ่งน้องโฟนั้นดีใจมากๆที่ได้มาโรงเรียนซึ่งพิมรี่พายก็พาไปส่งถึงโรงเรียนทั้งนี้น้องโฟยังเป่าเมาส์ออร์แกนให้พิมรี่พายฟังอีกด้วยแต่แล้วช่วงท้ายคลิปก็ทำเอาหลายคนน้ำตาท่วมไปตามๆกันครับเพราะว่าได้มีการขึ้นข้อความว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ น้องโฟได้จากไปอย่างสงบหลังจากเข้าโรงเรียนหนึ่งสัปดาห์ด้วยโรคประจำตัวใช่แล้วล่ะครับน้องโฟได้จากครอบครัวไปแล้วอย่างสงบซึ่งก็สร้างความเสียใจให้กับทางครอบครัวและผู้ที่เข้ามารับชมคลิปเป็นอย่างมากหลายคนเข้ามาแสดงความไว้อาลัยให้กับน้องโฟด้วยพร้อมกับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อและครอบครัวของน้องโฟอีกด้วยอย่างไรทางทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องโฟด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ